สวัสดีครับผมผมโอเครับ ดีครับดีไหม เสียง เสียงเสียงช่างอันครับเสียงช่างอัน นั่นเป็นเหตุการณ์วันก่อนครับที่ตะลือตกบ้าน ตะลือตอนตอนตะลือเดินดูทางไหมอะ นี่เปิดเพลงล้อตะลือจริงไหมเนี่ย ตะลือไม่โกรธใช่ไหม ผมเปิดเพลงล้อตะลือเองตะลือน่าจะไม่โกรธ ตะลือก็นั่งนั่งบายบายอยู่ ทีมงานทุกคนที่ผมแจ้งให้ไปแก้ช่างตะลือก็คือ เขาก็ไปร่วมสร้างข่าวลือกันแล้วครับตอนนี้ข่าวลือเริ่มขึ้นแล้ว ช่าง เอ่ม อันนี้ช่างช่างอันเติมมาคนมาลายที่เป็นญาติผมโทรมาว่า เขายังศัลยกรรมร่างร่างช่างร่าง เออครับมีทางหนึ่งครับ เอ่มคุณมาลายได้แจ้งข้อมูลแล้วให้ใส่ชุดให้เหมือนช่างอันปลอมตัวให้เหมือนช่างอันทีนี้ก็ทำให้ก็ทำเป็นช่างอันนอนตายตาเหลือกอยู่ในห้อง ก็ผมมาตัดมาจากตาลีนี่แหละฆ่าช่างอันครับ ไม่ได้ ผมแกล้งครับจริงๆตะลือขยันพาไปร้านบิสกิตเหลือเกิน ว่าไงดีเนี่ย พัดลมนี้มันห่วยแตกมาเลยครับมันชอบหันไปทางอื่น ผมจะเริ่มวางแผนนะครับ ผมจะนั่งตรงนี้ ผมเปิดพัดลม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม ผมเปิดพัดลมเรียบร้อยนะครับผมจะเริ่มวางแผนทำทำทำว่าจะสร้างงานศพแบบดีไซน์ไหนดี อืม เริ่มวาดก่อนเลย ลง ทำไปครับ ลง เออ ครับ ร้านโตโต้เขามีเครื่องที่ทำให้น้ำเครื่องทำน้ำแพท เพื่อทำให้น้ำตาไหลครับ ก็คือนี่ครับ เครื่องทำครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดู ก็คือนี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โลงศพแบบดีไซน์นี้แล้วกัน จะทำของครับ โอเค ระเบิดผมเตรียมระเบิดที่ทำให้ร้องไห้ครับ ช่างเบิร์ดก็ไปติดระเบิดที่ทำให้ร้องไห้ไว้บนพื้นงานศพนะครับ งานศพนี้ไม่เริ่มเคลื่อนที่กันเลย ครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่า นี่ดูเหมือนว่าข่าวลือยังไม่มานี่ครับเพราะ ผมว่าโมยังแต่งตัวแบบช่างอ่านไม่เสร็จเลย ไม่ยังเชิญมาอยู่ยังขับรถมาไม่ถึงเลยก็เลย ช้าไปเลย เลย ผม ผมจะไม่บอกตาเลย ผมให้ช่างอัน หนีไปโรงแรมที่ประเทศอื่นเรียบร้อยครับทำไปช่างอันเสียชีวิตแล้ว ถ้าเขารู้ว่าช่างอันยังไม่ตายผมจะพาช่างอันกลับมา เหตุการณ์ก็ดู ลื่นไหลไปตามดี อย่างแรกผมจะแกล้งน้อยๆก่อนนะครับโดยการเอา รถตะเรือ ไม่ไม่ต้องเอานะไม่ต้อง แกล้งใหญ่ๆเลย ผมจะแกล้งใหญ่ๆพอ ทำไม ผมมีวิธีเดียวคือ ช่างเบิร์ดก็ไปติดเครื่องที่ทำให้คนน้ำตาไหลครับ แต่ผมไม่เข้าไปเพราะว่าผม เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ระเบิดที่ทำให้น้ำตาไหลพอคนนั่งแล้วก็เหยียบอ่ะ วันที่ทำให้น้ำตาไหลมันก็จะทำให้ทุกคนน้ำตาไหล <coughs> ทีนี้สับเปลือในงานศพก็เกิดจากการคลุ้มคลั่งก็เลยน้ำตาไหลเหมือนกันครับ ผมไม่เกี่ยว ก็เลยคุณโค้มมุมปอบตัวประชักอ่านทีนี้ก็ให้อยู่บนตาให้อยู่บนโลงศพ เออ แบบนั้นแหละ ข่าวลือนี่จะเกิดขึ้นตอนมืดครับผมบอกช่างเบิร์ดและสร้างข่าวลือให้มันอยู่ตอนมืด มันก็ดีครับ แต่รู้ยังว่าผมยังไม่รู้เลย ถ้าลือไปดูคลิปผมนั่นนี่ผมมีหวังที่แผน กลายเป็นแผนซ้อนแผนนะแต่ลืออาจจะวางแผนอีกครั้งก็เป็นได้นะ ลืออาจจะรู้แล้วผมแกล้งตาลือหนัก เอาเนี้ยย้ายตาลือรู้เลย ผมจะแกล้ง แรงมาก เพราะตาลือสมโคก ก็ชอบสั่งงานเยอะ ไอ้ขี้โม้สุด วันนี้ผมจะแก้ให้แรงมาก ลือเคยแกล้งผมมาแล้วครับ ตอนนั้นอะโคตรแรงมาเลย ผมหลับอยู่ห้องนั้นใช่ไหมครับ ตาลือ กับหมอปลา เข้าไปขโมยของผมทีนี้ผมมาดูของทีเอ้าทำไมของ ผมบอกว่าเอ้าทำไมของผมมันไม่ตกตรงนั้นวะ เป็นฝีมือตาลือกับหมอปลา ทีนี้ผมจะแกล้งตาลือกับหมอปลาให้ แรงมาก แรงมาก ทีนี้ผมจะต้องแรงมากครับ ทำให้บรรยากาศบนงานศพ แต่เตรียม ช่างเบิร์ดเตรียมหอเรียบร้อยครับสวย มาลายเตรียมหอ มาคุณหัวมงได้ถึงเรียบร้อยนะครับก็เลย หาชุดแต่งกายของช่างอันทีนี้ช่างอันกับผมที่ผมก็จะพาที่นี่ช่างอันก็จะขึ้นเครื่องบินไปที่อื่นเพราะว่าทำเป็นช่างอันตายแล้ว ช่างอันก็มาวางแผนนะครับทำเป็นตัวเองตาย กัวมงก็ได้แต่งตัวเหมือนช่างอันยังก็ไม่รู้ แต่ว่าจะศัลยกรรมหลอกกันดีกว่า แล้ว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 มันเกินไปเอาฝาแฝดที่หน้าเหมือนช่างอันมาเลยก็คือเขาคือพี่น้องของช่างอันครับคุณกัวมงเลย มันเขาเกิดพร้อมกันครับ เกิดเหมือนกันหน้าตาก็เหมือนกันเหมือนช่างเบิร์ดครับเป็นเป็นพี่น้องกับโมโนคุมะหน้าเหมือนกันช่างหลินก็ก็เป็นพี่น้องกับเต่าโปเกมอนครับ เหมือนโมโนคุมิใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนช่างแอดใช่ไหมครับก็เป็นช่างซ่อมไฟ ก็คือ ก็เป็นฝาแฝดของโมโนคุมิครับ เป็น สายเลือดเดียวกันเลย ผู้ที่หน้าเหมือนกันนะครับ เหมือน เหมือนไอตาวันกับภูผาใช่ไหมครับมันเป็นสายเลือดเดียวกัน แต่มัน ไอพวกน่าจะพูดถึงเลยครับไอตะวันภูผาน่ะ โอ้ยเบื่อ เบื่อกับพวกมันจริง ผมไปที่ไหนเนี่ยมันโคตรเกเรเลยนะกะ ไอเนี่ยคลิปเนี้ยปลาหมอกับไอโจ๊กอะเหมือนกันเลย ตะวัน ไอตะวันอะมันปลาหมอ ไอตะวันปลาหมอและไอภูผามันโจ๊กเออไปนี้ ผมก็เลยต้องไปเฝ้าตะลือทุกวันในที่นู่นอะ มันแกล้งตะลือหนักมากติดไฟมันหัวตะลือ ผมจะแกล้งเหมือนพวกนั้นเลยครับแกล้งตะลือหนักเหมือนพวกนั้นเลย เลยสร้างเรื่องราวให้ฉันเสียชีวิต คลิปนี้ก็เป็นรายละเอียดของคลิปตอนมืดนะครับแค่นี้ครับขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผม ผ่านเรื่องละผ่าน การทำแผนนี้ไปได้ดี แค่นี้ครับ